เมื่อวันที่ 8 กันยายน 2564 เวลา 10 นาฬิกาที่ผ่านมา สมาพันธ์ไทยพุทธในพื้นที่ 3 จังหวัด 4 อำเภอของจังหวัดสงขลา ได้รวมตัวกันเดินทางไปยังศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ เข้าพบพลเรือตรีสมเกียรติ ผลประยูร เลขาธิการ ศอ.บต.เพื่อหารือและรับทราบแนวทางการช่วยเหลือ สนับสนุนกิจการสมาพันธ์ และการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวไทยพุทธ และกระบวนการส่งเสริมสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยมีนายนันทพงศ์สุวรรณรัตน์ ผอ.กองส่งเสริมและสนับสนุนงานพัฒนาฝ่ายพลเรือน และเจ้าหน้าที่ ศอ.บต.เข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียง ในการนี้โดยมีประธานและคณะกรรมการสมาพันธ์ไทยพุทธใน 3 จังหวัดและ 4 อำเภอของจังหวัดสงขลา ซึ่งมีนายพงศักดิ์ พรหมสังรักษาการประธานสมาพันธ์ไทยพุทธจังหวัดชายแดนภาคใต้ พร้อมด้วยพระครูวิสิทธิ์พรหมคุณที่ปรึกษาสมาพันธ์ไทยพุทธจังหวัดนราธิวาส นายวิจิตรสกุลแก้ว ประธานสมาพันธ์ไทยพุทธจังหวัดนราธิวาส นางพรนิดาทองชุม ประธานสมาพันธ์ไทยพุทธจังหวัดปัตตานี นายฮิรันเศรษฐ์แสงเทียน รองประธานสมาพันธ์ไทยพุทธจังหวัดยะลา เพื่อพบปะพูดคุย พร้อมทั้งยื่นหนังสือติดตามโครงการให้การสนับสนุน องค์กรไทยพุทธต่างๆในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ นายพงศักดิ์ พรหมสังรักษาการประธานสมาพันธ์ไทยพุทธจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้กล่าวว่า สำหรับการประชุมในครั้งนี้ เป็นการเปิดเวทีเพื่อรับฟังปัญหาความคิดเห็นความต้องการ และข้อเสนอแนะของสมาพันธ์ไทยพุทธจังหวัดชายแดนภาคใต้ พร้อมทั้งยื่นหนังสือติดตามโครงการให้การสนับสนุน องค์กรไทยพุทธต่างๆในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อช่วยเหลือและพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนชาวไทยพุทธในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ พร้อมผลักดันเข้าสู่โครงการไทยเข้มแข็ง เพื่อเสริมศักยภาพของประชาชน รวมทั้งการสนับสนุนกิจการทางศาสนา และการฟื้นฟูศาสนสถานในพื้นที่ ซึ่งปัจจุบันกำลังประสบปัญหา เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าไปเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาดังกล่าว ทั้งนี้พลเรือตรีสมเกียรติผลประยูร เลขาธิการสบต.ได้เน้นย้ำถึงแนวทางการปฏิบัติข้อราชการของสบต.ต่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ อย่างเสมอภาคกัน โดยคำนึงถึงวิถีชีวิต ประเพณีวัฒนธรรม และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขตลอดไป พร้อมทั้งเข้ารับฟังข้อเสนอของพี่น้องไทยพุทธ พร้อมรับข้อเสนอดังกล่าวเพื่อดำเนินการในโอกาสต่อไป เยี่ยมเยียนนะพบปะเยี่ยมเยียนนะครับเพราะว่าห่างหายจากสถานการณ์โควิดไปนานนะครับ แล้วก็ รวมถึงการเข้ามาสอบถาม เรื่อง งบประมาณในส่วนของที่เป็นงบประมาณ โครงการตัวนี้ด้วยนะครับจริงๆแล้วเงินตัวนี้เนี่ยมันเป็นเราก็ทราบดีว่ามันเป็นเงินของสบทในส่วนที่พาคนไทยพุทธไปอินเดีย นะครับเราก็เลยมีความรู้สึกความกังวลว่า ถ้าเรา ไม่ติดตามหรือสอบถามเนี่ยเพราะว่าเรามีการทำโครงการมาบางส่วนแล้วยื่นมาถึง ท่านผอ.นะครับ แล้วก็มันเงียบหายไปพอณวันนี้เนี่ยมันมีข่าวลือมากมายที่ไม่ค่อนข้างจะทำให้พวกเราเนี่ยในฐานะคนพุทธไม่สบายใจเรามีความรู้สึกว่าเดี๋ยวพอโครงการไม่ผ่านหรืออะไรเนี่ยเราคนพุทธในพื้นที่จชต.จะอาจจะถูกลืมเลือนไปจาก3จังหวัดนี้นะครับในความรู้สึกของพวกเราเราก็เลย มาสอบถามถึงความเป็นไปเป็นมาของโครงการ
เจ้าหน้าที่คุยกับท่านผอ.ก่อนเป็นยังไงเราก็ค่อยว่ากันแต่ในความรู้สึกคือเป็นความเจ็บปวดว่า มันเหมือนกับว่าเราไม่คิดพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับเพราะฉะนั้น ภาพวันนี้ผมอย่างน้อยสุดก็ถ้าท่านเลขามีช่วงสักหน่อยหนึ่งพบคุยกันสักหน่อยหนึ่งนะครับอย่างน้อยผมกลับไป ประธานแต่ละจังหวัดกลับไปว่าการไปครั้งนี้ได้มีโอกาสพบเลขาไหม คำตอบบอกไม่มี กระแสมันจะแรงขึ้นแปลว่าต่อไปเนี่ยเลขาไม่คุยแล้วกับพุทธแต่ภาพที่ออกไปเนี่ย มันเป็นอีกข้างมันเป็นอีกภาพหนึ่งซึ่งกระแสตัวนี้มันจะแรงเมื่อวานมีผู้เสนอว่าอย่างนี้ได้ไหมเอาประชาชนไว้
แล้วก็ผู้เข้าร่วมทุกท่านนะครับ ผมอยากจะนำเรียนอย่างนี้นะครับ ผมอยากจะเรียนถามว่าหนึ่งเอกสารที่ทางสบตออกว่าในปีงบประมาณหน้าเนี่ยนะปีงบประมาณ65เนี่ย การจ้างงานเนี่ยจะลดอัตราลง195อัตรา นะครับ ทีนี้มีครูธุรการหลายคนเนี่ยเขาเสียวหลังมาตลอดทุกปีนะครูธุรการโรงเรียนเนี่ยไอ้งบ 9,000 ก็มีไอ้งบ 15,000 ก็มีไอ้โครงการคืนครูให้โรงเรียนเนี่ยมันจะมีต่อหรือไม่ยังไงเนี่ยนะครับตรงนี้ก็คงฝากท่านไปด้วยนะครับ ในเรื่องเอกสารแล้วผมไปดูเอกสารเหมือนที่พระอาจารย์นำเสนอนะมีแต่โครงการที่ไป5 ล้าน5 ล้านไอ้คำว่า5 ล้านนี่เยอะมากในเอกสาร หลังสุดนี่นะครับ แม้กระทั่งอัตรากำลังคนก็ไปลงที่5 ล้านเนี่ยนะครับแล้วก็งบ5 ล้านก็ตั้งแต่งบพุทธผมไม่เห็นเลยนะครับ ในส่วนนี้อยากจะนำเสนอนิดเดียวนะครับ คือการที่ การตั้งงบของสบตนะครับไอ้ 17.7 ล้านเดิมเนี่ยนะครับไปอินเดียเนี่ยนะครับแล้วก็มาแปลงงบเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับพอรู้ นะครับว่าเราทำโครงการเพราะว่าตอนแรกว่าเมื่อไปอินเดียไม่ได้ก็ให้ไปเที่ยวให้ไปดูงานให้ไป ปฏิบัติธรรมในประเทศผมก็ทำโครงการไปเชียงใหม่บ้างไปอยุธยาอะไรนะครับเราก็ทำโครงการรองรับแต่พอทางสบตบอกว่าจำนวนคนเนี่ยมันเกิน20ไม่ได้ เราก็เอาเลย
หาต่างๆขึ้นมามากมาย ในพื้นที่ ที่สถานการณ์ไม่สงบเพราะอะไร เขาได้ทุกอย่างแต่เขายังไม่พอเขายังอยากได้อีก แต่เราล่ะ เราได้อะไรบ้าง เราอยู่อย่างยอมทนทุกอย่าง อยู่อย่างที่ว่า ไปไหนไม่ได้ คนที่ไปได้ เขาติดป้ายขาย สายกลางสายรวมมิตรสายอะไรแล้วแต่ ทั้งหมดขายบ้าน คนจีนขายบ้านเมื่อก่อนที่สายกลางในเมืองยะลามีคนจีนเยอะมาก แต่ขายบ้านแต่พอมาเปิดร้านอีกที เป็นร้านอิสลาม แล้วอย่างนี้พวกเราจะอยู่กันยังไง นะ ผมอยากจะให้ทางภาครัฐ ช่วยปรับปรุงนโยบายสมัยช่วยดูแลคนไทยพุทธในพื้นที่ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ของเราทำอย่างไรให้พี่น้องเราอยู่เย็นเป็นสุข นะคะ ตรงนี้ แต่จากการที่เราเสนอโครงการมาช่วยดูแลพี่น้องไทยพุทธเรา ซึ่งเหลือน้อยนิดแล้ว
พี่น้องเราทุกคนด้วย ก็ ผมถ้านั่งอยู่ตรงนี้ก็เอาวันนี้แล้วกันนะเราไม่ได้บันทึกว่าอยากแยกพุทธมุสลิมนะพี่นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ่ายภาพเก็บแล้วกันหรือว่าอยากบอกว่าไม่ได้ทิ้งเลยนะ ไม่ได้ทิ้งเลยทุกวันแล้วก็หลายๆเรื่องที่นันทพงศ์บอกเมื่อสักครู่เนี่ยเมื่อก่อนอย่างประเด็นที่เราบอกว่า เรื่องการศึกษาเมื่อก่อนมีทุน การศึกษาที่ระบุชัดเจนว่าต้องเป็นพี่น้องมุสลิมต่างๆก็แก้ไขเข้าครมแล้ว ก็ผลักดันนำเสนอความเห็นต่างๆจะได้ตรงนี้ท่านจะได้ เห็นภาพที่เปลี่ยนไปละ ไม่ใช่ภาพเดิมว่าก็ทุกส่วนมีส่วนร่วมจริงๆวันที่เราเคยมีทุนอยู่10 กว่ายกแล้วนะครับ10 กว่ายกแล้วที่ต่อเป็นช่วงๆที่กำหนดไว้ว่าเป็นให้นักศึกษามุสลิมจังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็แก้ไขเข้าคณะรัฐมนตรีแล้ว นะครับเป็นผู้รับผลกระทบต่างๆจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ได้ระบุแล้วว่า